สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก เรากลับมาพบกันอย่างเช่นเคยนะครับกับวันนี้ก็เช่นเดียวกันกับประสบการณ์ดีๆที่ผมนั้นเตรียมมาแบ่งปันกับท่านผู้ชมนะครับว่า ใน365 วันนะแทบจะไม่มีวันไหนเลยที่ผมนั้น ไม่ได้รับประทานฟ้าทะลายโจร เมื่อผมพูดเช่นนี้ท่านผู้ชมก็ เกิดข้อสงสัยว่า เรารับประทานฟ้าทะลายโจรเนี่ย ทุกวันได้ด้วยเหรอนะเกือบทุกวันได้ด้วยเหรอไม่มี side effect ตับไม่พังหรืออย่างไรกันนะครับวันนี้ผมก็จะมีคำตอบ นะ สำหรับท่านผู้ชมนะ แน่นอนที่สุดนะครับ ทำไมผมถึง ทำคอนเทนต์ คลิปนี้ขึ้นมานะครับเพราะผมนั้นได้ นั่ง วิเคราะห์เกี่ยวกับการระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด -19 กับวัคซีน แต่ละแบรนด์เนมแต่ละยี่ห้อนะครับซึ่ง ไม่ได้ตอบโจทย์ 100% นะครับ และก็ ต้องเผชิญกับสภาวะที่เรียกว่าเชื้อกลายพันธุ์นะครับ อีกด้วย นะฮะในฐานะที่ผมนั้นนะฮะเป็นผู้ ผลิตแปรรูปสมุนไพร ด้านเภสัชกรรมนะฮะ เกี่ยวกับสมุนไพรผมจึงอยากจะมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะฮะเกี่ยวกับ ประสบการณ์ของผมเองนะฮะที่รับประทาน ฟ้าทะลายโจรแทบทุกวันใน365 วันและ ผมไม่ใช่รับประทานแค่ปีเดียวนะครับผมรับประทานมาตั้งนานแล้วนะครับ ฟังไม่ผิดครับผมรับประทานมาตั้งนานแล้ว ส่วนใบรับรองจาก กระทรวงสาธารณสุขหรือว่าอย. Certificate นั้นนะผมได้รับ Certificate เมื่อปีพุทธศักราช 2552 นะครับ ก็รับมานานแล้วเช่นเดียวกัน และผมเองนั้น ใช้ฟ้าทะลายโจรมาก่อนหน้านั้นอีกด้วยนะครับไม่ใช่ว่าผมได้ cer มาแล้วผมเพิ่งใช้ผมใช้มาก่อนหน้านี้โดยส่วนตัวของผมและผมก็ได้ใช้กับ คนในครอบครัวอีกด้วยนะครับ ส่วนการใช้ยาวนานนั้นมีแต่ผมคนเดียวนะครับเพราะว่าคนในครอบครัวก็รับประทานเหมือนคนทั่วไปคือมีอาการเจ็บคอคลั่นเนื้อคลั่นตัว หรือเป็นไข้ก็จะรับประทานเมื่อหายแล้วเขาก็ไม่รับประทานแล้วนะครับส่วนตัวผม ต่อเนื่องครับ ทำไมล่ะฮะ นี่ก็คือคำถาม ก็เกิดจากตัวผมนั้นนะฮะผมทำผลิตภัณฑ์ นะ anti aging นะฮะต้านความชรา แล้วผมรู้นะว่าฟ้าทะลายโจรนั้น ต้านความชราได้อีกด้วยนะครับผมจึงรับประทาน ฟ้าทะลายโจรแทบทุกวัน แต่ส่วนที่จะรับประทานอย่างไรนั้นไม่เกิด side effect และไม่มีผลข้างเคียงนั้นนะฮะ แน่นอนที่สุดครับผมต้องรู้ และผมก็จะทำในคลิปต่อๆไปนะฮะ และจะวิเศษเพียงใดนะฮะเมื่อคุณใช้ฟ้าทะลายโจรได้365 วันเหมือนผมใช้ได้แน่นอนหลายๆคนก็ต้องใช้ได้แต่ผมไม่ได้บอกว่าใช้ได้ทุกคนนะครับ เป็นข่าวดีไหมครับ ผมเองเนี่ยแทบจะไม่ต้องเอาวัคซีนนะครับเพราะว่าอะไรไหม ฟ้าทะลายโจรเนี่ยมีประสิทธิภาพมาก สำหรับไวรัสโคโรนาโควิด -19 ในระยะที่1นะฮะ ในระยะที่2นะครับ แม้แต่ในระยะที่3 cytokine storm นะฮะก็คือเป็นภาวะลงปอดแล้วก็ยังสามารถใช้ได้แต่จะใช้ได้ดีเป็นอย่างยิ่งคือ ระยะที่1สีเขียวระยะที่2สีเหลืองนะครับ แต่เราพลาดโอกาสทองนี้ไปนะฮะมันทำให้เรานั้นนะพลาดตรงนี้ทำให้เรานั้นนะไม่ทันที่จะได้ใช้ โดสของฟ้าทะลายโจรที่เหมาะสมนะครับทำให้เราต้องรับ ภาระในเฟส ในระยะที่3 cytokine storm นะฮะก็คือพยะที่เจอพายุแล้วก็ออกซิเจนใน ร่างกายของเราลดต่ำลงนะฮะทำให้เรานั้น แทบจะมีเรี่ยวแรงในการต่อสู้เลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรา ไม่พลาดในระยะ 1 2 ทำไมเราถึงพลาดในระยะที่1ที่2เพราะเราไม่มีอาการหรือบางคนบางท่าน ไม่มีอาการใดๆทำให้เราพลาดในระยะนี้ไปยังน่าเสียดาย จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเรานั้นรับประทานได้365วันและ ต้านความชราได้อีกด้วยพิเศษไปครับคุณ ไม่ต้องไปรับวัคซีนที่ไหนแล้ว แทบจะเป็นอย่างนั้นเลยเพราะว่า เมื่อ การติดตามข่าวของผมเนี่ยนะกับบริษัททุกบริษัทในทั่วโลกนั้น ไม่ใช่ว่าจะ 100% นะ ถึงแม้ว่าจะ 100% ก็ยังต้องมี สภาวะกลายพันธุ์ ผมว่าต้องเกินร้อยด้วยซ้ำนะฮะถึงน่าสนใจนะสำหรับผม นะฮะ มิฉะนั้นเราก็จะวิ่งตามหลัง วัคซีนก็จะวิ่งตามหลังเชื้อนะฮะ ไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอย่างยิ่งเลยถ้าเกิด365วันแล้วเราสามารถรับประทานได้ หยุดความรุนแรงไว้ตั้งแต่ระยะที่1 2จบนะ เอาละครับท่านผู้ชมทุกคนครับถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นั้นก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมก็จะทำคลิปดีๆนี้มาแบ่งปันกับท่านผู้ชมในวาระและโอกาส ถัดไปนะครับส่วนวันนี้กล่าวกันว่าสวัสดีครับ